หลังจากพิธีกรหัวสีมีหนวดน้าเน็คเกตเสพสวัสดิ์นะคะโพสต์ลง Twitter ว่าจะยุติบทบาทหน้าที่พิธีกรทั้ง 8 รายการภายในปีนี้จนเกิดคำถามตามมามากมาย ล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็เปิดแถลงข่าวถึงสาเหตุพร้อมเคลียร์ว่าไม่มีปัญหากับผู้ใหญ่ค่ะ
การตัดสินใจ พักงานชั่วคราวของผมในคราวนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลมันงี่เง่ามากก็คือผมแค่อยากจะมีเวลาดูทีวีกับเขาบ้าง ผมสารภาพความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่าตลอด10ปีเนี่ยของการเป็นพิธีกรนะครับ ผมเป็นคนทำรายการทีวีซึ่งไม่เคยมีโอกาสดูทีวีเลย บอกให้ชัดตรงนี้ก่อนก็คือว่าผมไม่ได้อำลาวงการนะครับผมยืนยันว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาผมรับใช้ผู้จ้างผู้จัดได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับซึ่งนี่คือเหตุผลซึ่งไม่มีอะไรแอบซ่อนใดๆเลยผมเชื่อว่าทุกบริษัทน่าจะเข้าใจตลอดเวลาเนี่ยผมไม่มีปัญหากับผู้จัดผมว่าผู้จ้างผู้จัดไม่น่าจะติดใจหรือมีปัญหาและตัวผมก็ไม่ได้อึดอัดในส่วนของเดี่ยวไมโครโฟน The Naked Show ปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายครับก็คือจะมีประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ ผมเรียกปีนี้ว่าปีสุดท้ายนะครับทุกอย่างจะจบที่ปีนี้ว่าจะเป็นเดี่ยวไมโครโฟนซึ่งเป็นครั้งที่5นะครับพิธีกรรายการต่างๆก็จบลงที่ปีนี้แล้วก็ Twitter ก็จะจบลงที่ปีนี้ที่ 5,555 ทวิตครับ
ส่วนกระแสที่บอกว่าน้าเน็คนี่ป่วยเป็นโรคร้ายเลยนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่าป่วยจริง แล้วก็ทำการรักษาอยู่ด้วยล่ะครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งซึ่งคนไทยเนี่ยเป็นกัน 5% เลยนะฮะชื่อโรคสะเก็ดเงินนะฮะเวลาเราเครียดนอนน้อยดื่มแอลกอฮอล์ตากแดดเนี่ยมันก็จะเป็นผื่นๆจ้ำๆขึ้นตามตัวซึ่งมันเป็นโรคที่รักษาไม่หายมันเป็นอยู่ในยีนเราแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีวัคซีนอยู่ตัวหนึ่ง สามารถบรรเทาอาการได้เนี่ยเวลาฉีดเนี่ยคือเข็มละประมาณเกือบ 150,000 ฉีดครั้งแรกเข็มที่2นับไปอีก4วิค เข็มที่3นับไปอีก12วิคผมก็ลองไปฉีดดู ก็เลยอาจจะเป็นประเด็นเชื่อมโยงว่าโอ้ยหนวดนี่มันต้องป่วยแน่ๆครับ
ก็เรียกว่าเป็นแค่การยุติการเป็นพิธีกรรายการหลักๆเท่านั้นนะคะยังมีบางรายการที่ยังทำอยู่แล้วก็ยังทำงานในวงการบันเทิงต่อไปค่ะ